สวัสดีครับพบกับผมครับช่องสไตล์บ้านๆ channel นะครับวันนี้ก็จะพามา ชมสวนสัตว์นะครับในจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้ก็พาเจ้าตัวเล็กนะครับ พาลูกชายกับครอบครัวครับมา ดูสวนสัตว์กันนะครับ ไม่ได้เข้ามานานมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวนสัตว์มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ไป
มือว่าสัน เพียงเพียงไอ้บ่เพียง
โอเคครับอันนี้ก็เข้ามาถึงแล้วนะครับหน้าสวนสัตว์นะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะฮะ อันนี้ก็เป็นทางเข้านะครับอันนี้ สะพานสองฝั่งเหมือนที่ข้างหน้าสวนเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับวันนี้ก็ทางเข้าแล้วครับ ข้างหน้าจะเป็น เอาไปทางตรงที่ซื้อตั๋วนะครับ อะไร ไป นี่ครับถึงแล้ว ตรงนี้ก็เป็นที่ให้อาหารปลานะครับปกตินะครับตรงนี้ ก็ ก่อนจะเข้ากับ ก่อนที่จะออกนะครับ เยอะครับวันนี้ก็คนเยอะอยู่นะพอสมควรนะครับเด็กน้อยเยอะมากวันนี้นะครับมากับเป็นครอบครัวนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวไปซื้อตั๋วกันนะครับ ซื้อตั๋วเสร็จ ก็จะเข้าไปอีกทีนึงนะเป็นไงก็จะซื้อตั๋วแล้วเป็นไง ดีไหมดีนะ ดีใจมากใช่ไหม นี่ไง เดี๋ยวไว้ นะครับเดี๋ยวเราซื้อตั๋วแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราไปซื้อตั๋วกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่ซื้อตั๋วแล้วนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ20 บาทนะครับสำหรับเด็ก นะครับ อะไร จะเข้าแล้ว ถึงคิวแล้วครับ แม่กำลังซื้อตั๋วอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป นี่เรียบร้อยไหนครับดูตั๋วหน่อยดิ ดูตั๋วหน่อย ดูตั๋วด้วยครับนี่ครับตั๋วเอ้ยไม่เห็น มันย้อน นี่นะครับ นี่คือตั๋วทางเข้านะครับ นี่ครับไปเดินไป ทางเข้านี่ครับทางเข้าสวนสัตว์ นี่นะทางเข้าสวนสัตว์ เข้าไปเลยครับ นี่ก็เข้ามาในสวนสัตว์แล้ว เข้ามาตอนแรกเราก็จะเห็นนก อะไรเอ่ย
ถ่ายรูปนกด้วยเดี๋ยวเขาไปดู เขากลับไปเขาจะไปดู
กรงแรกครับแล้วก็เดินเข้าไปข้างในต่อครับ จะไปทางไหนก่อนไปทางไหนต่อ ไปอันนี้กรงอะไร กรงใบไม้อ่ะ ใช่ไหมอันนี้กรงขังใบไม้อ่ะ ใช่ไหม เออ ไปทางนี้ก่อนไปทางนี้ก่อนเลย อันนี้ดูอะไร อันนี้ตัวอะไร โอ้ยเขาเรียกอะไร
หน้า หน้า
นาคใช่ไหม โอ้ นาค น่าเอาไปทำอะไรกินผัดเผ็ดนะ ใช่ไหม
กงตัวหน้า
ดูดิมันเล่นเหรอเห็นไหม เออ ไป ทำไมต้องไปทางนี้เหรอไปทางนี้เหรอไม่ไปทางนี้ ดูอะไร นี่ไงอันนี้กรงอะไร หางพรนะครับ
นี่คือตัวพังของ
อันนี้ตัวกินไข่ ตัวกินไข่ไก่ ตัวรักไข่ไก่อะ
ใช่
ใช่ไหม ทำไมมีตัวเดียวเหรอ
แล้วยังไม่ใช่
มันหาวมันอาปาก
ก่อน
ไป
อ๋อ ไม่รู้ว่า
อะไรนะ
ไม่รู้
นกอะไร
ไม่รู้ นกอะไร
อ่านดิ
นกอะไร
เอากวางไปผัดเผ็ดไหม หนึ่งตัว นี่ไง มันมีกล้วยเลย ไม่ได้ซื้อกล้วยมาให้กวางกิน
เดี๋ยวสักครู่
ว่ายังไง อ่ะ เอ้ย <laughs>
เดี๋ยวส่งรูปให้เพื่อนดูไงหันทันล่ะ
เอามือไปให้มันเลียเลย มันจะกัด
พ่อก่อน สงสัย สงสัย อะไรสงสัยอะไร
นี่มันสงสัยแล้ว
กว้างใหญ่
<laughs> อะไรนะ กวางซิก้า
ไม่รู้ดูดิ
ใช่
จุดจุด
มันเป็นกวางซิก้าเหรอ มันทำไมเป็นซิก้าเขาเรียกว่าซิก้า
เห็นจุดไหม
นี่ไง
ภาษาไทย
มันกินอะไรกรุบกรุบอ่ะ
กวางซิก้า
เขียวอะไร
ถามมันดิ
เขียวอะไร
เออเคี้ยวอะไรเดี๋ยวมันก็บอกเองแหละ
ไม่รู้
เออ ลูกมัน
นั่น
ผลไม้อะ
น่ะลูกมันอยู่ในนั้นน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ
ใช่ ลูกมันเหมือนลูกหมาเลย
ไม่เอาหนูไม่อยากเอาตัวโตหนูจะเอาตัวน้อยน้อยให้หนูเอาตัวน้อยน้อยของเดียวไม่ต้องเอาหรอกเอา
เหมือนชิวาว่า
เห็นไหมไปดูป้ายดิ
เราจะไปทางนี้แล้วเราจะกลับแล้วเราจะไปให้อาหารปลา
อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
เก่งหรือฟาน
เกงหรือ
ฟาน
เก้ง
ฟาน
เก่งหรือฟาน
เก้งหรือฟาน
คือตัวอะไร
นั่นไงลูกมัน
เก่งเหมือนกวางมากดูดิ ใครว่าเหมือนกวางบ้างนี่
ใช่ไหม
ก็คล้ายๆกวางแหละชื่อภาษาอังกฤษมันก็ลงท้ายด้วยเดียเดียกวาง
มันเป็นกวาง
มันก็เป็นสายพันธุ์กวางชนิดหนึ่ง
เป็นเก้ง
ชื่อว่าเก้ง
นี่คือกวางดาวใช่ไหม ใช่ไหม
จุดจุดเหมือนกัน
จุดๆเหมือนกันนะ นี่ไงนอนอีกตัวหนึ่ง อันนี้อะไร อะไรเนี่ย
อัน ชะมดว่าเช็ดชะมดเช็ด
ชมเช็ดอะ
ไหนดิ
นอน เอ๊ะหรือว่ามันตายไปแล้ว
นั่นไงนั่นไง
หรือว่ามันตาย
ยังมัน
ยังเหรอ
อ๋อมันหายใจอยู่นะไง มันหายใจอยู่
มันนอนอยู่
อ๋อนกกระจอกเทศเหรอมา
เดี๋ยวโอมจะมาดูเพื่อนเหรอ ใช่ไหม เนี่ยมาดูเพื่อนเองนะ
นั่นไงมีควาย
มีควายกับเพื่อนเองไง
นู่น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 
ไหน อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
แล้วในนี้มี
ไหนตัวหนึ่ง
ตัวเดียวหรือสองตัวน่ะ
สองตัว มันก็คืออะไรนะ หมี
มีควาย
ควาย
นี้ภาษาอังกฤษว่า เดีย
แสดงว่ามันนอนอยู่นี่ นอนอยู่ในน้ำ เนี่ยมาดูเพื่อนดีกว่า นั่นไงเพื่อน
<laughs>
นั่นไง เพื่อนเอง นั่นไงนู่นน่ะดำน้ำอยู่น่ะ
บึ้มเบิ้มนั่น
ใช่อ่ะเพื่อน
นั่นไง
เออดำน้ำอยู่นะ
มีแบบดำน้ำ
ใช่ นี่อีกตัวหนึ่งนี่ นี่ เห็นไหม
ไกล หน่อย
ดำน้ำอยู่ ไหน เออ
ไปมาก
สองตัวเลยนะ เนี่ยตรงนี้ตัวหนึ่งนี่ อยู่ใกล้ๆเนี่ยกำแพงอ่ะ
ตัวอะไร ฮิปโป
เพื่อนโอม ใช่ไหม ฮิปโปเพื่อนโอม กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน กิน
ใช่ไหม
กินนอนขี้ กินขี้นอน
ไอหัวมัน
นี่ไง
หัวมัน
เนี่ยมีลูกด้วย
ฮิปโปโป
เนี่ย
โปเตมัส ฮิปโปโปเตมัส
ตัวนี้มันมีลูก เดินขึ้นไปก่อน ห
หมีหมา
มีอะไรนะ
หมีหมา
หมีหมา นู่นไง เห็นไหมนู่น
เห็นนั่นน่ะหมีหมาตัวเหมือนหมาเลย
เหรอ
นั่นไง
ก็เนี่ยโอมาอ่านสิทำไมถึงมันหมาเนี่ยมาอ่านสิว่ามันชื่ออะไร
ขี้มัน
ก็มีหมาไง
หมีหมา
ไป
อะไรอ๋อ
อะไร นั่นไง
ลิงแสม โอ้ลิงเยอะมากนะ
นี่ไงงู งู
อะไร
งูเหลือม งูเหลือมนั่นน่ะบนนั้น
เนี่ยกำ
นั่นไงหัว
ลังดุกดิกเลย นั่นมันกำลังดุกดิกอม หน้าหัวมันกำลังดุกดิกดุกดิกอยู่นะ
ไงไงไง เหลือม มาดิ
เอ้ยมันหาเหา ไปดิ
หาเหา
มันหาเหาอมเข้าไปให้มันหาให้ เร็ว
ไม่เอาไหม
ไม่ไม่ไม่มี
มีไหมล่ะ มีนี่เออมันจับตาบีบตาให้พอดีเลยเนี่ย เออให้มันบีบตาให้พอดีเลย
ไม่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 
เฮ้ยพอดีเลยนะหาเลยนะ
ไม่
ลองดูดิไม่เชื่อ
ไม่
ใหญ่ไหมขยันนะ เอาหาเหาให้กัน
ตากันเลย
ใช่ สบายใจจัง
แพะ
บ้านแล้ว
นี่ไง
นี่ไงอะไร
เม่น
เม่น อะไรเนี่ยอันเม่น
เม่นใหญ่ แข็งคอยาว
อือฮึใช่ ไป
ก็นี่อะไร
อะไร
เหยี่ยว ตา
ตา
อะไร
อะไร เหยี่ยวตาสี
เหยี่ยวตาสีน่าจะใช่
ใช่ไหม
เหยี่ยวตาแดงเหยี่ยวแดง
โอ้นี่อยู่ข้างล่างนี่ เอาหางแช่น้ำเฉยนี่
อะไรเหยี่ยวตาสีเนี่ย
ไหน
เหยี่ยวตาสี
นี่ไง
เหยี่ยวรออูงอรุงไม่โทรุ้งเหยี่ยวรุ้ง
เหี่ยว รุ้ง รุ้ง เหี่ยวรุ้ง
นี่อะไร กออัวดอกวด
ตะ
ตะกวดหรือ จะ
หรือ
กออัวดอกวดหรือจะ
จออะงอ จังกวด
จัง กวด
ตะกวดหรือจะกวดหรือจังกวด
นะ
แต่อมเรียกว่าตัวเงินตัวทอง
นั่นไงนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตัวเงินตัวทองมากกว่า ดูดิ
อะไรอ่ะวิ่งอย่างเงี้ย
โอ้เรียกมันว่าตัวเงินตัวทองนั่นไง
จระเข้จระเข้
ตะกวด
สภาพน้ำ
แม่จระเข้
ไม่ใช่ อันนี้ตะกรวด นี่เหรอตะกรวดตัวนี้อย่างนี้เหรอ
อืม
ที่บอกว่าอยู่บนเขาอ่ะ
ใช่มันเหมือนตัวเนี้ย
ที่บอกว่าอยู่บนเขาอ่ะนะ
อยู่บนภูเขา
อันนี้เต่ามือ
กองกันตรงนี้เต็มเลยเฮ้ยตัวใหญ่สุดอะ
มันลอกออกไง
ปลาทูปลาทู
ดูนกกระยางนกกระเรียน
เต่า
ขายาว
เต่าครับ
กัวนา
อีกัว
ใช่เหรอ
อีกัวนะ
อีกัวนา
นี่ดูดิ
อิกัวนาใช่ไหม
ใช่
อินะไม่ใช่อีนะ
อีกัวนา
อิกัวนา
มันแก่แล้วเนี่ย ก็น้ำเหนือมันพังหมดแล้ว
วาง
ก็สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับโอมทำไงก่อน ดีครับ